ที่สวนทุเรียนพิธานนราธิวาส อำเภอระแงะ ว่าที่ร้อยตรีตระกูล โทธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เป็นประธานเปิดฤดูกาลเก็บเกี่ยวทุเรียนบางนรา พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดระบุว่าการส่งเสริมทุเรียนบางนราเป็นการประชาสัมพันธ์ผลไม้คุณภาพดีปลอดภัย พร้อมควบคุมคุณภาพ ไม่ให้ทุเรียนที่ด้อยคุณภาพออกสู่ตลาด เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค และเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างยั่งยืน ภายในงานมีกิจกรรมเปิดฤดูกาลเก็บเกี่ยวทุเรียนมีดแรก มอบเกียรติบัตรแก่นักคัด นักตัด รวมถึงสาธิตวิเคราะห์เปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งในเนื้อทุเรียน และนิทรรศการความรู้เกี่ยวกับการป้องกันกำจัดทุเรียนด้อยคุณภาพ ด้านนางศิริพร เลาหะกุล รองกรรมการผู้จัดการบริษัทพาณิชย์จำกัด ระบุว่าบริษัทนำองค์ความรู้จากจันทบุรีมาช่วยยกระดับทุเรียนบางนราให้ได้มาตรฐาน เพื่อส่งออกสู่ตลาดจีน และเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ เพื่อนำไปพัฒนาต่อยอดทั้งด้านการปลูก และการดูแลทุเรียนให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น
สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus
สนใจสั่งซื้อโทร 088 309 6600 Line @DBM6600
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บีเฮิร์บ
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ 061 587 8999 หรือ Line @bherb99